านอ่าลุงชน
บอกรถบอกรถบ้านหลาจอด
อ่า
ต้องบอกลงบอกเขาก่อน
ใช่ค่ะผมมันเกิดอุบัติเหตุค่ะ อ่า ไม่นั้นมิ้นไม่นั้นมิ้นไปจอดหน้าบ้านตีอองแล้วแต่นี่มิ้นไม่ได้จอดหน้าบ้านตีออง
กูเริ่มใต้แล้วตอนนี้กูเริ่มใต้แล้วนี่
มิ้นจอดแค่ตีล่วงเหมือนกันเนี่ยมิ้นจอดหน้าบ้านครูทรครูทรไม่เคยมีขึ้นมายิกมิ้นนี่
กูก็ตายอะไร
พอมิ้นไม่ได้จอดที่ครูทร เออ
แล้วถ่ายรูปทำไม แล้วถ่ายรูปทำไมทำดิถ่ายรูปทำไมทำเลยถ่ายรูปทำไม
ไม่รู้เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปรถมิ้นแต่มิ้นไม่ได้ ไอ้พวกเลยไม่ต้อง
ซึ่งซึ่งเหี่ยวหรือทำเองเหี่ยวหรือที่แจ้งตำรวจไหมหรือว่ามันหรือ
ไปเล่น
ถ้าแจ้งตำรวจก็แจ้งมาล้างคอย
เดี๋ยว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 หนุ่ยตามตาหน้าไอ้แป๊บเดียว
เออเหนื่อยก็ตามตอนไหนเหมือนกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว หนุ่ยเชิญอยู่ตอนนี้เชิญมันไม่อายเพื่อนมา
เดี๋ยวกูตามพวก
เอาปันคน
ทนาย
เดี๋ยวเดี๋ยว ตาหน้ายังกี่คนเลยนี่
นี่นะคะเออสอบถามนะคะหลอดหลอดจอดหลอดจอดแบบเนี้ยค่ะเออหลอดจอดแบบหน้าบางข้อค่ะแต่ว่าแต่ว่าทางมันจะมีทางออกอยู่หลอดจอดแต่ทีล่วงนะคะหลอดจอดล่างเสาไฟฟ้านะคะ เออ สอบสอบท่านนะคะถ้าทนายไล่ดูอยู่ก็ช่วยบอกหน่อยนะคะ ถ้าผิดพรบคอมก็อย่างเดียวเสียค่าปรับค่ะ
ตำรวจมาเร็ว
ไม่มาเลย เดี๋ยวก็ยื่นโพสถ่ายตำรวจนะคะ มานี่ที
เจอแตงโมได้ไหมหรือได้ แตงโมอะไรไหนเจอบ้าน
นี่มันลั่งเสาไฟฟ้านะคะ
กูเจิญเพื่อนไม่ไม่ได้หรอกเพื่อนยังอยู่เมื่อหรอกคน
ซึ่งมันสวย
ไม่เป็นไรเพื่อนรู้ดูอยู่พอรู้เป็นเน็ตไอดอล
เราไม่ใช่จอดเปล่า
แสดงผลว่า นู่นเอามาแล้ว
เออท่าน
เข้าบ้านไปตั้ง
ไม่
ยากกว่า
เออไม่ปลื้มไหม
ไม่ฟังก็ฟัง
เออฟัง เออ เขาฟังเถอะ เดี๋ยวกูจะใส่เม็ดก่อน เนี่ยตำรวจจับกูคอไม่ใส่เม็ด
คือเกิดแบบนี้
เดี๋ยวลองเรียนนายกไปกู
เออ
เออให้เขาเดินมาก่อน
ว่ากูได้ได้กูจะมาโกรธ
ว่าหน้าเรื่อยมา
ยาย ยาย
เดี๋ยวตำรวจเขาบอกเองว่าเรา
โนจิมินเหลีย
ด้วย คุยให้เขาเข้าใจว่าการที่ว่าเราออกตรงนี้ค่ะแล้วรถเขาจอดหนึ่งสองสามสี่ที่ตรงนี้ทางควรเขาเรียกอะไรนะทางทางทาง ค่ะมันควรมันเดินลำบากเพราะฉะนั้นถ้าไม่โกการมาบ้านหมีการทำกับข้าวมาให้หมีการจอดแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวการไปรับ นี่อาทิตย์ที่ห้าการมาจอดอยู่สิบนาที อ่าการก็ไปรับหมีซึ่งการข้ามโกคำนึงหวะการจอดตรงเนี้ย จะมาบ้านหมีนู่นนะแต่มันจอดไม่ได้บ้านหมีซึ่งตรงนี้ก็คือสีล่วง
อันนู้นคุณเสาไฟ
มันอยู่เลยเศร้ากว่าควาออกมา
อันนี้รถจอด
ถ้าการไปจอดตรงหน้าบ้านเขา เขาหวากันได้เลยแต่ซึ่งตรงนี้การจอดการเห็นเร็วเขาออกได้
อ๋อ
ซึ่งใส่เขาไม่ออกการข้ามโกดิ
เยี่ยมนะบ้านหมดคนได้
เขาจะหาเรื่องอะไรทำไม
อะไรนะ แชร์กันให้มามาเลย
แชร์กันให้มากๆเลยนะคะ
แชร์กันก็แชร์กัน แชร์กันเลยค่ะ ทุกคนช่วยแชร์นะคะแชร์แชร์ หน้าประเสริฐน้องหน้าประเสริฐแต้วป่าป่า นี่เลยค่ะ น้อง เพื่อนเปลี่ยนกันทักท้องเลยน้องรู้ไหม
บ้านหลังนี้เลยค่ะ
จอดมา โน่นโน่นโน่นส่งไฟหนึ่งห้าสี่
ค่ะสิ
นี่รถผีจอดตรงนี้เขาหวากว้างหน้าบ้าน มันคืออะไร
แล้วก็มีทางออกให้เรียบร้อย
เอานะคะดูกันไว้นะคะ แช่แช่น้องพิมพ์แช่น้องแช่น้องแช่ แช่น้องแช่ เอาจีกิ๊บแช่จีกิ๊บแช่
สวัสดีคนดูสองแสนคนค่ะ
แช่ค่ะแช่
เอาเป็นว่าทฤษฎีและปฏิบัติเรียนจบเรียนสอบเรียนเรียนขับรถก็เรียนไปขับขี่ก็เรียน
แช่ค่ะ ทนายอดุลไปเลยไปนะคะ
เอาว่า ว่าจะจะเอายังไงนะ
ฮอนี่ใช้จิฟ้าทอมะแชร์เลยจิฟ้าช่วยกันแชร์นะคะ คนเราถ้าเขามีน้ำใจกับเราก็เขาก็เราก็มีน้ำใจกับเขาแต่นี่เราไม่ได้จอดหน้าบ้านเขาเราจอดหลังเสาไฟฟ้า
ไม่ค่ะคุณเห็นคุณยืนอยู่ที่รั้วตอนฉันเอากับข้าวลงเดินไปให้แม่
โอ๊ยตอแหล
สตรอเบอรี่มาเป็นไร บอกได้คำเดียว
อันนี้อันนี้ผักตายค่ะ
ออกทางนี้คุณก็ออกได้
รอนะคะปลูกสตรอเบอรี่ไม่ได้แต่ว่ามีสตรอเบอรี่เยอะค่ะ
ดูอะไรนะคะ พื้นที่คือตรงนี้
แล้วถ้าถามว่าทำไมถึงมาเลยมันไม่ได้จอดวันนี้วันเดียวค่ะเพราะแม่หนูอยู่ตรงนี้หนูต้องมาทุกวันหนูมาทุกวันเลยเช้ามาเย็นมา
ใช่ค่ะ
มาเช้าก็เอากับข้าวให้แม่เย็นของไปรับลูกก็กับข้าวให้แม่หนูก็แต่ว่าวันเนี้ย
ช่วยแช่ค่ะทุกคนช่วยแช่ค่ะทุกคนช่วยแช่อย่าแหล่เฉยเฉย
ธรรมดาหนูจะจอดตรงนู้น แต่วันเนี้ยคือจอดตรงนี้เพราะว่ารถน้องหนูจอดอยู่แล้ว แล้วจอดบ้านหลังนั้นก็ไม่เคยมีปัญหา พอเขาออกมาเขาเพราะว่ามันอยู่หน้าบ้านใช่ไหมคะเราก็ถอยให้เขาเออไม่ผิดไม่ไม่เป็นไรแต่เนี่ยคือจริงๆแล้ว
ถึงอนุรอท่านน้อยนี้เข้าหนักว่านค่ะช่องบ้านหลังนั้นนะคะ นี่บ้านเขาอยู่นู่นค่ะ
แต่จะบอกว่าอยู่ตรงรับเพื่อนเกียร์ต่างท้องนะคะ เจอปีเอกัน
ไม่อายเลยค่ะมดมดเวลา
เจอในมัด
เอาแช่ค่ะแช่ค่ะน้ำแช่ค่ะแช่ อย่ามาเลยเจ้อเจ้อแช่ค่ะนะมี่แช่
<laughs> รถทั้งเลยเขาออกไม่ได้
แช่ค่ะแช่ค่ะแช่ค่ะหูเสาไฟนะคะนู่นเสาไฟ
ถ้าคุณไม่หาเรื่องนะคุณขี่ออกไปเลย
จบ
อันนี้คุณอยากหาเรื่อง
ห้าเรื่องได้เรื่องค่ะ
คุณหาเรื่องผิดคนค่ะ
อ่ะเหลืองเขาต้องได้เหลือง
อยากดัง ค่ะเรื่องคือได้เรื่องนะคะ เพื่อนยังไม่ใจมานี่ยังห้าพันห้าพันคนพอดี อาจจะถึงกรุงเทพก็เป็นไปได้ แชร์ค่ะแชร์ค่ะทุกคนแชร์นะคะแชร์
ไม่ตำ อ่ากิ๊กบอกเขาด้วยว่าเราจอดรถตรงฝั่งข้างนอกข้างถนนเราไม่ผ
ใช่ นี่คือเสาไฟินี่คือเสาไฟหนึ่งนาที
ด ตำรวจก็บอกว่าเราไม่ผิด
นี่คือตาเนินนูต่างออกได้นี่บ้านเขานี่ลูกหลอกว่าบ้านเพื่อนนาน
<laughs>
ไม่รู้ทำปรูดีนี่ต้นหวา อาแชร์ค่ะแชร์ค่ะทุกคนแชร์ค่ะ แชร์ค่ะทุกคนแชร์อย่าเล่เฉยๆ ไปถามแลบ้านไหนได้เลยนะคะว่าทุกคนเขาเกลียดแมทเลย
เกลียดกันตั้งจ้องค่ะ
แม่คะ แม่นะคะ ไม่จบค่ะเรื่องนี้ยะดังก็ได้ดังค่ะยะได้เหลืองก็ได้เหลืองค่ะ ก็คือนี่
อ๋อไม่หนูเห็นหนูหนูเห็นพี่รอหนูเลยถ่าย
ยัง
พี่ไม่ต้องอายหรอกพี่รอดีหนูก็เลยถ่าย
อะไรนู่นอ่ะไอตัวเล็กนู่นอ่ะ อยู่บ้านอยู่บ้าน นี่เพิ่งได้มานะ
โอ้ ยอีคุณนายตื่นใช่
ว่าใจจะเจ็บไม่ได้เออเปิดโซ่เจ็บโซ่อ่ะ
เกว่าอย่าถ่ายค่ะเกไม่อยากเข้ากล้องแล้วพี่
เพราะตอนนี้แค่ห้าร้อยคนเลยค่ะเล่อยู่ เอาเล่เร็ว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 ทุกคนเลยนะคะลุงเด็ดช่วยแช่ด้วยค่ะอย่าเลยช่วย อย่าเลยช่วยช่วยค่ะลุงเด็ดแช่ค่ะแช่ แช่นะคะดูตำรวจแกเองตำรวจว่าไม่ใช่ ดีใจจังเลย นะคะ
ก็ถ่ายรูปกูไอ้ค่ะ
เลี้ยวกันเลี้ยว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 กันเลี้ยว ตำรวจลบเลยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ตำรวจลบแล้ว นี่รถปีดาวนุยกันนี่นะคะนูรถไฟเข้าหวาจอดกว้างหน้าบ้าน ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากว้างหนองไหน นี่ทางออก
โอ้
เจ๊ค่ะเจ๊ค่ะอย่าเลยเจ๊เจ๊ค่ะเจ๊นี่นะคะทางออก ซึ่งโนรูรอแล้วทางรู้เอาไปกว้างบ้านเพื่อน สุดยอดมากค่ะ จบเดี๋ยวเลยนะคะว่าเขาจะโต้ยังไง
เขาจะถอยหรือเขาจะจอดหรือว่าเขาจะเอายังไง
หรือว่าจะเลี้ยว
แต่
เราจะเอาให้จบถ้าไม่เซ็ต ไม่ไปยังไม่เซ็ต ไม่เซ็ตเรื่องถ้าไล่เดี๋ยวต้องไล่จนเซ็ต
ถ้าเขายังไม่ออกเราก็ไล่นะคะ
ใช่ค่ะ น้ำไม่เตะไม่แยะทางแน่นอนค่ะ
ใช่ สะใจจริง อยู่เพื่อคนประสาทอยู่เพื่อนเกียร์กันทั้งท้องเกียร์ทั้งหมู่บ้าน ถ้าอยู่คนถ้าอยู่ไว้เพื่อนรักอะคนอื่นก็ก็พร้อมจะช่วยโอ้คนนี้นั่นแต่นี่ไม่เห็นไหม อยู่เพื่อนเกลียดนี่แต่เพื่อนสามโอ้เอาเลยเอาเลยเอาเลยวะ
เพื่อนว่าช่วยตั้งทีที่ค่ะ เอาเช่เช่
ก็ยังออกไม่ได้ค่ะออกไม่ได้ก็ไม่เหลือนค่ะ
นี่ช่วยนี่ต้องไปช่วยรุ่นไม้อะต่อรถเลือน
ไม่แกว่าแกแกออกไม่ได้ว่าแกต้องยกห้ามข้าวอย่างเดียว แต่เดี๋ยวของ
ทุกคนช่วยแจ้ค่ะตำรวจไปแล้วแต่รถยังไม่เลือนนะคะสงสัยต้องยกรถให้ข้ามรถกันนี่ค่ะ
หรือว่าเอารถ
พอขันนวลนูสงสัยใจใหญ่เกินไป
อ๋อ
ก็เลยไปทางนั้นไม่ได
ไม่แกบอกเลยวะแกบอกเลยวะ
้
รถทั้งแรงเขาออกไม่ได้จีกว่าวะรู้ดีได้แรงออกได้แรงออกได้แรงออกได้แรง
แป๊บแป๊บแป๊บเดียว
ช่วยแชร์กันด้วยนะคะ คนพระด้วยนะแน่นอน
ไอ้นี่ตั้งหน้าตั้งตาอะไรนี่ว่าต่อเรื่อยเหลือน นี่หนุ่ยขาเหลือนแหละเหลือนแหละเหลือน มาค่ะ
โอ้ยพอดีเลื่อนไม่ได้ค่ะต้องโทรเอารถเคเอารถไอ้นั้นรถเครนมายกค่ะ
คุยรับไปอย่างไรนะ
หรือว่าเรียกคนทั้งหมู่บ้านช่วยยกก็ไม่มีใครมาช่วยนะคะเพราะเขาเกลียกันทั้งท้อง
ไม่เอาอ่ะมันนานเกินไปรำคาญค่ะ ไปละ